อ่านใหม่ดีกว่า ไม่ไหวแล้วคลิปเมื่อกี้มันเน่าเกิน
ตัวน้ำแตก
ทำต่อ ลองดูหนึ่งจุดสอง
อเมริกันชอบ
ไม่ไหวเลย หนึ่งก็ได้ แต่เราจะเลื่อนตรงนี้ลงมาสักศูนย์จุดแปดแปด ได้ไหมครับหก เออหกมันก็พอได้อยู่แต่ว่า ยากไป ลองดู ถ้ามันเก็บตรงนี้ได้แสดงว่าจะต้องแก้ตรงนี้เพิ่ม
อีอี อาจารย์ตารางเรียนก่อนแล้ว
อ่าเก็บได้ ลองทำอะไร
มันตูดอ่ะ
แก้เป็นศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า อีกละอีกละ เดี๋ยวกำลังทำที่ ศูนย์จุดสอง จุดสามน่าจะได้แล้วแต่ว่าต้องแก้ ตรงนี้ให้ลงมาเป็น
โอเคค่ะสวัสดีอยู่แล้วค่ะ
สี่
นี่ไหม
สามจุดเจ็ด อันนี้ปุ๊บผมก็จะมีดาวดาวหนึ่งที่เก็บยังไม่ได้ ซึ่งเราจะต้องตัด อันนี้กับอันนี้อันนี้อันนี้
เก็บน้ำมัน
แล้วทำยังไงวะ
ไม่ได้เก็บ
ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บอันนี้อันนี้ ตอนนี้เนี่ยเราจะเก็บสามอันนี้ได้ในอันนึง
วัวกับมาลอย
เอ่อ จะไหลมาตรงนี้ใช่ไหม ลองตัด ใช้ อะไรตัดดิ มันตัดไม่ได้ เดี๋ยวก่อน
มาดิ
ต้องลงมาปุ๊บ
มาดิ
ตกมาปุ๊บ ไม่ได้
มาแล้วอย่างนี้โดนตกใช่ไหม
ผมว่ามันทำได้วะ แต่ตอนนี้มันได้สามอันแล้ว โอ้
โอ้ยโอ้ย
ดูนะดูนะ
นี่มัน
ร้อน แล้วก็เก็บไปสามอันปึ๊บ
มาเรียนแล้ว ตกน้ำ
ก็จะให้ปุ๊บ แล้วก็ลงมาปุ๊บ
โอ้เจ๊แกมา
ทำไม่ได้ไง
ไปตกมันเลยค่ะ
เฮ้ย
อยากเก็บมันไว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันคาบเกี่ยวเส้นกันไหม เมื่อกี้ลืมดูว่าถ้าปึ๊บไปนี้ปุ๊บ
ไว้ ไว้
แสดงว่ามันต้อง ถ้ามันขึ้นมา ถ้ามันไม่ขึ้นเส้นแดงก็แสดงว่าเรามีโอกาสที่จะลงไปเส้นฟ้า
ไว้
แล้วก็ลงมาปุ๊บ
ไว้
ดาวสีเหลือง แล้วก็มีโอกาสได้อ่า
ไม่เยอะ
แต่ทีนี้มันขึ้น มันขึ้นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ตรงนี้เนี่ย รู้แล้วคิดออกแล้วนะครับ
ไม่ได้ทำอะไร
คิดออกแล้ว นั่นก็คือทำให้ตรงนี้มันสั้นลงเนาะ
มีนะ
จากตรงนี้เนี่ย ลงไปลบแปดใช่ไหม แล้วก็กลายเป็น สักประมาณสิบ สิบ สิบสาม ห้ากันแล้วกัน นี่ทีนี้สิบห้าปุ๊บ y ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องน้อยลงใช่ไหมจาก สิบแปดตรงนี้ให้เหลือสักสิบเจ็ดได้ไหม
แต่รักในห้องเรา
สิบเจ็ด ปุ๊บ
คิดอยู่ไว้
ดูนะครับ ดูนะ ว่ามันจะได้ไหม นะโมตัสสะนะโมตัสสะ โอ้โหไปยังเอื่อยมากเลยนะครับไปแบบเอื่อยเวอร์ ปึ๊บแล้วก็มาปึ๊บแล้วก็ลง ลงแล้วก็ชนะ เฮ้ย เออ เป็นไง เป็นไง โคตรสุดยอด คิดได้ไงวะโอ้โหใครคิดเรื่องนี้ เก่งเกิน
ตอบมันมาเลย เอง